ผู้เจ้าตำหนิไหมก็มี ตำหนิไปจนถึงอรหันต์ ภารทวาชะ เดินไปกับโมคคัลลานะ แล้วเศรษฐีเนี่ยเอาบาตรไปวางไว้บนยอดไม้ซะสูงลิบเลยบอกใครมีฤทธิ์ก็เหาะไปเอามาสิ พวกปริพาชกทั้งหลายเขาก็ทำทีว่าจะมีฤทธิ์แต่ให้ลูกศิษย์เนี่ยคอยดึงไว้นะอืมอืมอาจารย์อย่าเหาะเลยนะอ่า ทำทีว่าจะเหาะอืม พอโมคคัลลานะกับภารทวาชะเดินไปพระโมคคัลลานะก็เลยบอกว่าภารทวาชะนั่นบาตรของท่านไปเอาสิ ภารทวาชะก็บอกว่าโมคคัลลานะนั่นบาตรของท่านไปเอาสิเกี่ยงกัน ผลที่สุดภารทวาชะก็เลยเหาะไปเอาบาตรมา แล้วก็เวียนไปในพระนครสามรอบ <coughs> ชาวบ้านก็แตกตื่น พอลงมาปุ๊บก็กลับมาที่เชตวัน ปรากฏว่าชาวบ้านก็แห่แหนห้อมล้อมเทวทัตมาเสียงดังเออก็เลยไปหมดเลย ตื่นเต้นนะ พระเจ้านั่งอยู่กับพระอานนท์บอก อานนท์เสียงอะไรเนี่ยอึกทึกเหมือนชาวประมงแย่งปลากัน โดนเลยนะ ข่าวว่าภารทวาชะเหาะไปเอาบาตรจากเศรษฐีแล้วเวียนไปพระนครสามรอบ ไปเรียกภารทวาชะมาที่นี่แล้วสั่งประชุมสงฆ์เดี๋ยวนี้ <laughs> โดนเลยนะ จากนั้นเนี่ยก็ถามสอบสวนเลยภารทวาชะได้ข่าวว่าเธอทำอย่างนี้จริงหรือพระหลานก็ตอบจริงพระเจ้าค่ะ <laughs> นะการกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่สมควรไม่ใช่กิจของสมณะโอ้โหผู้เจ้าว่าเป็นชุดเลย นะ อ่า พระสูตรนี้ก็ค่อนข้างว่าว่าแรงเราก็เห็นว่าโอ้โหขนาดพระอรหันต์ยัง ถูกว่าขนาดนี้นะ ภารทวาชะก็ยอมรับนะ แต่ด้วยความเป็นพระอรหันต์ก็ไม่มีความผิดอะไร